กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆ0990641307 ค่ะพี่ๆนะ0990641307 ค่ะ หรือพี่ๆสามารถ add ID Line ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ หลายรูปหลายองค์เลยค่ะพี่ๆนะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆ23 รูป 23 องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะ23 รูป 23 องค์ด้วยกันนะคะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนเนาะพี่ๆเนาะ ดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่เลยค่ะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องก่อนได้ค่ะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆ23 รูป 23 องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะ23 รูป 23 องค์ด้วยกันค่ะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนเนาะพี่ๆเนาะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆนะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะถ้าเป็นปลายทางน้องต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะยินดีส่งให้ฟรีเลยค่ะพี่ๆนะ โอนมาแค่ค่าพระค่ะพี่ๆนะค่าส่ง น้องออกให้เองเลยค่ะ แต่พี่ๆท่านไหนอยากเป็นปลายทางค่ะยังไม่สะดวกใจเป็นปลายทางก่อนได้ค่ะน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆเนาะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่1ดีกว่าค่ะพี่ๆนะน้องขออนุญาตเริ่มที่องค์ที่1เลยดีกว่าค่ะ องค์นี้เป็นพระครูกัลยา ธรรมภาพรค่ะพี่ๆนะธรรมพรค่ะ พระครูกัลยาธรรมพรค่ะเส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะเส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระพุทธชินราชค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะ คมชัดเลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จเหมือนกันค่ะ องค์นี้แตก ต้องขออภัยด้วยค่ะพี่ๆ ปล่อยให้อยู่ในราคาองค์ละ700 บาทค่ะ ขออนุญาตองค์นี้ไม่ปล่อยแล้วกันค่ะพี่ๆนะ เห็นมีรอยแตกอยู่ค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ขออนุญาตไม่ปล่อยให้ใครนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆ องค์นี้เขียนอุดม โภคทรัพย์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะพี่ๆ องค์นี้เขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ เริ่มที่องค์ล่างก่อนเลยค่ะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ปล่อยให้ในราคา700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ ราคา700 บาทเท่านั้นค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สอบถามราคาได้ค่ะพี่ๆนะสอบถามราคาได้นะคะ น้องปล่อยอยู่ที่700 บาทค่ะพี่ๆนะลดหย่อนได้นิดหน่อยนะคะพี่ๆนะลดได้นิดหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะ รุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ต่อไปค่ะพระสมเด็จองค์ต่อไปค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปเป็นสมเด็จพระสมเด็จองค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ซื้อหลายองค์ลดราคาให้ได้นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่มั่นค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่มั่นค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เขียนที่ระลึกพระราชทานเพลิงศพค่ะพี่ๆพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆ2520ค่ะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ค่ะ วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆนะ2520ค่ะพี่ๆองค์นี้พศ2520ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูยานวิราชค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชค่ะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์ขออภัยค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นหลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ดุลค่ะ วัดบูรพารามค่ะพี่นะ วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆ2526ค่ะพี่ๆพศ2526ค่ะ เขียนราบผลพูนทวีค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เขียนราบผลพูนทวีค่ะ ครบ8รอบค่ะพี่ๆนะ ครบ8รอบค่ะ หลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระอุปชาคงค่ะพี่ๆนะ เป็นพระอุปชาคงค่ะ วัดบางกระพร้อมค่ะพี่ๆนะ วัดบางกระพร้อมค่ะ ชนมายุ77ปีค่ะพี่ๆ เขียนชนมายุ77ปีค่ะ2484ค่ะพี่ๆ องค์นี้2484ค่ะ ราบผลพูนทวีค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เขียนราบผลพูนทวีค่ะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะพี่ๆนะ องค์นี้เขียนศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อค่ะ พระอุปชาคงค่ะพี่ๆหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หนักมากเลยค่ะ องค์นี้ ที่ระลึกวสกค่ะพี่ๆนะ2520ค่ะพี่ๆพศ2520ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระ หลวงพ่อกันค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะพี่ๆ2469ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พศ2469ค่ะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะ หลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกันวัดพระญาติค่ะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ๆสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆน้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ23รูป23องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะ23รูป23องค์ด้วยกันค่ะ พาช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยค่ะพี่ๆเนาะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้เลยค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆเนาะรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะน้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆน้องกับสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงน้องฝากกดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยค่ะพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กับสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกับสวัสดีค่ะ